ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ ArtitTO ทีวีนะ ซึ่งผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว เพราะว่า อาทิตย์โต มันเท่กว่ามันเท่ครับ อืม ArtitTO ทีวีครับ ซึ่งชื่อนี้น้องผมก็ตั้งให้นะครับ น้องน้องญาตินะ น้องญาติ เอาละครับ เราเข้าสู่เนื้อหากันเถอะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำบั๊กกุญแจนะครับ ไอ้กุญแจโง่ๆเนี่ยนะ หาทำบั๊กนะ ก็คือแบบ เราไม่ต้องตีนะครับ คือ คือได้ของเลยอ่ะ คุณไม่ต้องเข้าไปตี คุณไม่ต้องเสียเวลาตีนะครับ ตอนแรกนะครับ ให้คุณเข้ามาที่กระเป๋านะ เพราะผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง มันทำแบบสร้างทีมไม่ได้นะครับ คุณต้องเข้าคนเดียวเท่านั้น โอเค กูทำไปแล้ว ช่างแม่ง โอเคนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะ อยู่ดีก็กดเข้ามาเฉยเลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะ คุณไม่ต้องโจมตีอะไรเลยเว้ย คุณเพียงแค่ปิดเน็ต ปึ๊บ ขั้นที่สองกดยืนยัน แล้วก็ขั้นที่สามนะ ตรวจสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้กด Wi-Fi เว้ย พอ Wi-Fi มาแล้ว ให้กดยืนยัน อ่า แล้วมันก็จะเด้งมาหน้า Desktop Inventory นะครับ นะ มันก็จะขึ้นไอเทม drop ที่ผู้กล้าไม่ได้เก็บในการล็อกอินคราวก่อน ถูกเก็บในเมืองหลักแล้ว โปรดรีบไปเก็บไอเทมก็จะหาย โอเค แล้วไอเทมมันก็จะอยู่ตรงนี้ โดยท่านไม่ต้องไปเปลืองแรงเปลืองน้ำลายนะครับ ในการเออทำ บางคนเนี่ยกุญแจเยอะนะ ผมเห็นบางคนเนี่ยบ้านรวยหมายเลย คือเดี๋ยวทำกุญแจแดงอ่ะ มันทำได้ทุกกุญแจเลยนะครับ กระเป๋าเข้าคนเดียวนะครับ จะโทรให้ใหม่นะ เข้ามา ปิดเน็ต ให้กดยืนยันทีหนึ่ง ให้เปิดเน็ต ให้กดยืนยันอีกที แล้วมันก็จะเด้งกลับออกมา ว้าว เป็นวิธีที่คนชั่วเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้นะครับ โหดู ผมนี่มันเซียนจริงๆ ก็บางนี้ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่เป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้เป็นหวัดก็คือโอเคครับท่านผู้ชมทุกท่าน
โอ้น้ำมูกไหล
ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ซึ่งคลิปเนี้ยก็ยังไม่มีคนทำออกมามากนะครับ ก็คือมันเป็นระบบที่แบบ กุญแจได้มา คือมันก็ มันไม่เชิงบั๊กหรอก มันเป็นระบบของเขาอยู่แล้วนะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ผมก็เลยแบบ ทำมาให้นะ เผื่อ จะได้มีอะไรดีๆในชีวิตบ้างนะครับ แบบไม่ต้องเสียเวลากับกุญแจโง่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย